ครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวง ซึ่งเป็นดวงรายวัน วันนี้ก็เป็นคลิปของดวงรายวันประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณในคำคอมเมนต์นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะครับถ้าหากว่ายัง ไม่ได้กดติดตามหรือผู้ที่ติดตาม ชมมานานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ผมหมอหยุ่นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นด้วยสักคนนะครับขอบคุณครับ การอ่านป้ายพยากรณ์ดวง ไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ จึงอาจจะเป็นดวงกว้างๆ คำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันอาทิตย์หรือชาววันอาทิตย์นะครับ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้าในเรื่องการงานของชาววันอาทิตย์วันนี้ก็ด้วยความพยายามความบากบั่นขยันอดทนในการที่จะทำงานเพื่อพุ่งเป้าหมายสู่ความสำเร็จ มีการนำไอเดียใหม่ๆที่เป็นไอเดียที่สร้างสรรค์นำมาพัฒนางานให้เกิดประสิทธิผลที่ดีบางคนวันนี้ก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดซึ่งอาจจะไปเพื่อเรียนรู้หาประสบการณ์หรือบางทีก็อาจจะมีการไปสัมมนาที่อาจจะมีการจัดขึ้นจะมีการไปสัมมนาที่ผสมผสานในการหาความรู้และการท่องเที่ยวผสมผสานด้วยกัน นะครับ Seven of Pentacles 7 เหรียญในเรื่องการเงินของชาววันอาทิตย์นะครับก็เป็นวันที่ชาววันอาทิตย์นั้นรอคอย อาจจะเกี่ยวกับเงินปันผลที่เกิดจากการลงทุนหรือรอคอยผลประโยชน์จาก งานที่ได้ลงทุนลงแรงทำมานานนะครับก็ได้เวลาเหมาะสมอันสมควรที่จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น บางคนก็อาจจะกำลังคิดในเรื่องของเงินที่จะใช้จ่ายในการที่จะนำมาลงทุนเพื่อให้เกิดการออกดอกออกผลมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้มีรายรับรายได้ มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ Five of เป็น of Wands นะครับ ไม้เท้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์ผู้ที่โสดนะครับก็ยังคงต้องโสดต่อไป อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะหารัก มีเวลาที่ใช้กับการทำงานหาเงินจึงอาจจะไม่ค่อยได้พบเจอใครนะครับหรือต้องเอาเวลาส่วนใหญ่นั้นไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ชาววันอาทิตย์นะครับก็วันนี้ให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งใจ ต่อกันนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนรักซึ่งบางทีความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เข้ามาแต่ไม่เกิดการทะเลาะกันขึ้นก็ได้นะครับก็ใช้ความสุขุมใจเย็นคุยกันด้วยเหตุผลและก็ใช้ความรักเข้าหากันนะครับแล้วความรักก็จะดีเองนะครับ ในเรื่องสุขภาพก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามแขนไหล่ปวดเมื่อยขา กับการยืนนานๆนะครับ การทำงานกลางแจ้งมากๆก็อาจจะส่งผล ในเรื่องของทำให้ร่างกายเกิดการอ่อนแอและก็มีการเจ็บป่วยขึ้นได้เช่นกันนะครับก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันจันทร์หรือชาววันจันทร์นะครับ The Hangman ในเรื่องของการงาน ของชาววันจันทร์วันนี้นะครับการอดทนกับสถานการณ์บางอย่างที่ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก กับบางสิ่งบางอย่างที่ชาววันจันทร์นั้นบางทีก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าสถานการณ์แบบ ที่เผชิญในวันนี้นั้นว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ก็เกิดขึ้นในกับชาววันจันทร์ต้องรับมือและก็ใช้ความอดทน ในการรอ เป็น อย่างมากนะครับแต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ต้องอาศัยระยะเวลาสักเล็กน้อยเท่านั้น แล้วปัญหาก็จะหมดไปนะครับซึ่งบางทีชาววันจันทร์อาจจะจำเป็นต้องยอมในการที่จะเสียสละบางสิ่งบางอย่าง ของการงานนะครับต้องเสียสละไปเพื่อที่จะแลกกับบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่านะครับ The Hermit ในเรื่องของการเงินของชาววันจันทร์นะครับสถานการณ์วันนี้ แม้ว่าจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดแคลนไม่ขัดสนก็ตามนะครับแต่ณวันนี้ชาววันจันทร์ อาจจะ ไม่ ได้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายได้เหมือนอดีตที่เคยผ่านมาก็ได้นะครับสถานการณ์วันนี้ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จะใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยแม้ว่าจะมีรายได้รายรับที่มีเข้ามาอย่างมั่นคงก็ตามนะครับ Eight of Swords 8 ดาบนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันจันทร์ ที่เป็นคนโสดนะครับวันนี้ก็ไม่มีเวลาให้กับความรักซึ่งความรักที่อาจจะรักใครชอบใครอยู่ความรักก็คงนิ่งๆนะครับที่ไม่สามารถทำอะไร ให้เกิดความสมหวังเกิดขึ้นได้ก็ได้แต่ รอเวลา เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แต่งงานกันแล้วนะครับก็อาจจะไม่ค่อยสุขนักนะครับในวันนี้ที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาแปดทิศทาง มาสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นซึ่งจำเป็นจะต้องอดทน รอเพื่อมองหาหนทางของทางออกในการ ที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้ความรักนั้นดีขึ้น ในเรื่องสุขภาพนะครับจากวันจันทร์ระวังในเรื่องของสายตาที่อาจจะเกี่ยวกับการมองเห็นตาอาจจะปล้ามัวได้นะครับ โรคที่เกี่ยวข้องกับช่วงท้องนะครับหรือเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดลม นะครับที่อาจจะมีขึ้น ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันอังคารหรือชาววันอังคารนะครับ The World ในเรื่องการงานของชาววันอังคารนะครับชาววันอังคารวันนี้ ในเรื่องของการงานนั้น ก็ทำงานที่มีความสุขกายสบายใจนะครับโอกาสใหม่ๆตำแหน่งใหม่ๆที่อาจจะมีเข้ามา การที่ มีอะไรเริ่มต้นกับโครงการใหม่หรือมีการติดต่อการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นก็อาจจะ พบกับความสำเร็จก้าวหน้าเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ Justice ในเรื่องการเงินของชาววันอังคารนะครับการเงิน ที่ การทำงาน ก็เกิด จากความยุติธรรมถูกต้องในเรื่องของการเงินที่ได้รับเข้ามานะครับก็จะเกิดขึ้นอย่างเหมาะสม กับแรงกายแรงใจ กับการที่เหนื่อยด้วยความทุ่มเท ก็เหมาะสมกับความรู้ความสามารถที่มีนะครับ มีเงินเข้ามาให้ได้รับ ให้ได้มีใช้จ่ายเกิดความคล่องตัวขึ้นให้กับชาววันอังคารด้วยความถูกต้องยุติธรรมนะครับ Nine of Swords 9 ดาบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคาร ผู้ที่เป็นคนโสดนะครับก็ยังมีทุกข์ใจอยู่กับ อาจจะเกี่ยวกับความรักในอดีตที่ยังครุ่นคิดอยู่ในใจนะครับ ยังตัดออกจากความคิด ยังไม่ได้หรือบางคนก็มีการรู้สึกรักใครชอบใครขึ้นนะครับแต่เขาก็อาจจะไม่สนใจ ก็เลยทำให้มีการคิดมากกังวลมากในเรื่องของความรักนะครับ ส่วนคนที่มีคู่วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขในความรักนักนะครับกับการคิดกังวลกลัวไปต่างๆนานาก็เลยทำให้เกิดความทุกข์ใจขึ้นนะครับก็ตัดความกังวลออกไปนะครับเพื่อความสุขกายสบายใจนะครับ ในเรื่องสุขภาพก็ระวังอาการนอนไม่หลับนะครับที่เกิดจากการคิดมากเครียดมากกังวลมากนะครับก็อาจจะส่งผลให้ร่างกายนั้นเกิดการเจ็บป่วยได้นะครับและก็ระวังในเรื่องของอาการไอจามมีน้ำมูกที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรคภูมิแพ้ที่กำเริบที่มาจากสภาพอากาศก็ได้นะครับ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารการงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธหรือชาววันพุธนะครับ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ในเรื่องของการงานของชาววันพุธนะครับวันนี้ ปัญหาที่มีเข้ามาเพื่อให้จัดการแก้ไขด้วยความเฉียบขาดนะครับมีเรื่องสำคัญที่เข้ามา ให้ชาววันพุธนั้นต้องคิดต้องตัดสินใจจะเอาจริงเอาจังกับการจัดการแก้ไขต่างๆมีบางสถานการณ์ที่อาจจะอยู่ในสภาวะอยู่ในสถานการณ์ของ ความคับขันนะครับที่จะต้องใช้ความ รู้ความสามารถความเด็ดขาดเป็นอย่างสูงนะครับในการที่จะแก้ไขให้ปัญหานั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ก็สามารถที่จะจัดการได้เป็นอย่างดีนะครับ The Empress ในเรื่องของการเงินของชาววันพุธนะครับ ชาววันพุธวันนี้ก็ มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งดีนะครับด้วยเงินรายรับที่มี เข้ามารายได้ที่มีเข้ามาอย่างมั่นคงถาวรนะครับก็ทำให้มีทรัพย์สินเงินทอง มีความพร้อมในการที่จะใช้จ่ายเงินด้วยความคล่องตัวดีนะครับแต่ภาระที่จะต้องใช้จ่ายนั้น ก็มีอยู่ให้กับชาววันพุธอยู่เช่นกันนะครับ Six of Swords 6 ดาบ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพุธนะครับชาววันพุธคนโสดก็อาจจะใช้เวลา ในการที่จะเยียวยาหัวใจกับรักเก่าๆที่เคยมีนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ชาววันพุธนะครับความรักก็มีความราบรื่นดี แต่ไม่เป็นรักที่หวือหวาสักเท่าไหร่นักนะครับในวันนี้ แต่ก็ไปได้ด้วยดีเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าจะมีความคิดวิตกกังวลบ้างอยู่ในใจก็ตามนะครับแต่ความรักก็ราบรื่นด้วยดี ในเรื่องของสุขภาพการได้รับอากาศที่แตกต่าง ก็อาจจะมีการส่งผลต่อร่างกายทำให้เจ็บป่วยได้หรืออาจจะส่งผลเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ให้เกิดขึ้นให้กำเริบขึ้นมาก็ได้นะครับก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันพุธการงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันพฤหัสบดีนะครับหรือชาววันพฤหัสบดี Ten of Pentacles 10 เหรียญในเรื่องของการงานของชาววันพฤหัสบดีนะครับ การงานที่มีการทำร่วมกันกับครอบครัวหรือคนในครอบครัวนั้นในการสนับสนุนเป็นอย่างดีก็เป็นวันที่มีการทำงานที่มีความมั่นคงดีเกิดความสำเร็จตามเป้าหมาย ที่คิดหวังเอาไว้นะครับหรือการทำงานที่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็มีการวางแผนในเรื่องของผลงานระยะไกลนะครับก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นกับการทำงานซึ่งอาส่งความก้าวหน้าเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ Seven of Wands 7 ไม้เท้าในเรื่องการเงินของชาววันพฤหัสบดีนะครับช่วงนี้ ก็พยายามในเรื่องของการทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้มีรายได้รายรับเข้ามามากๆนะครับ ก็จะได้รับชัยชนะในการพยายามหาเงินก็มีเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวดีนะครับก็มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ คนที่โสด ก็จะมีคนเข้ามาคุยมีการเริ่มต้นในการจีบและก็จะมีการพัฒนาความรักที่อาจจะไปต่อได้เรื่อยๆในอนาคตนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับความรักวันนี้ก็มีความสุขดีมีความอบอุ่นต่อกันดีนะครับความรักก็จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆทำให้มีความสุข ราบรื่นมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องสุขภาพชาววันพฤหัสบดีส่วนมากก็มีความแข็งแรงดีนะครับอาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดตามส่วนต่างๆที่เกิดจากการทำงานเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีการงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันศุกร์หรือชาววันศุกร์นะครับ Page of Wands 1เด็กถือไม้เท้านะครับเด็กถือไม้เท้าเกี่ยวกับการงานของชาววันศุกร์วันนี้ มีบางงานที่เข้ามาให้ได้เริ่มต้นให้ได้เริ่มทำนะครับหรือจะได้รับหน้าที่ใหม่เกิดขึ้น บางงานก็จะมีให้ทดลองในการที่จะทำนะครับหรือได้รับข่าวสารดีๆในเรื่องของการงานบางคนก็อาจจะมีการถูกเรียกเข้าไป เกี่ยวกับเรื่องงานสอบสัมภาษณ์หรือว่าอาจจะมีการเข้าไปทำงานเริ่มรับงานที่ได้รับในการที่จะได้รับตำแหน่งการทำงานเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ว่างงานมาก่อนนะครับ Three of Wands สามไม้เท้าในเรื่องการเงินของชาววันศุกร์นะครับการใช้เวลาในการสร้างเงินให้มีรายได้รายรับก็เป็นรายได้ที่ดีมีเข้ามาให้กับชาววันศุกร์นะครับบางคนก็กำลังมองหาช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้มีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาให้มีรายรับที่เพิ่มมากขึ้นกว่า เก่าที่เคยได้รับมานะครับ Four of Pentacles สี่เหรียญนะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์ชาววันศุกร์คนโสดก็อาจจะเกิดการคิดถึงเรื่องของ การหาเงินเก็บออมสะสมเพื่อให้ชีวิตนั้นมีความมั่นคงนะครับ จึงอาจจะไม่ค่อยที่จะสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะดูเงียบๆนะครับไม่ ในความรักอาจจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตในพื้นที่ของตัวเองเสียมากกว่านะครับด้วยความพึงพอใจ แต่ก็ไม่ได้ สนใจ ต่อกันในเรื่องของความรัก ก็ควรที่จะจัดสรรหาเวลาเข้าหากันคุยกันด้วยหัวใจ ให้ความรักนั้นสดชื่นมีชีวิตชีวาบ้างนะครับเพื่อความสุขของความรักในเรื่องของสุขภาพก็ระวังในเรื่องของการปวดตามข้อต่างๆของร่างกายนะครับ โดยเฉพาะข้อเท้านะครับดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์ การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันเสาร์หรือชาววันเสาร์นะครับ Four of Swords สี่ดาบในเรื่องของการงานของชาววันเสาร์วันนี้นะครับ งานของชาววันเสาร์ก็มีเกิดปัญหาขึ้นมาทำให้การงานมีความสะดุดกลางกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับมีอุปสรรคขึ้น ก็ทำงาน ให้งานนั้นไม่รื่นไหลเกิดขึ้นได้ในวันนี้ หรือไม่ก็วันนี้อาจจะ ทำให้เจ้า วันเสาร์นั้น เกิดการเจ็บป่วยขึ้นก็ได้นะครับก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานได้ เช่นกันนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพักผ่อน เพื่อพัก ให้หายไข้หายป่วยนะครับ หรือไม่ก็ งานบางงานถ้าขืนทำต่อไปในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับถ้าฝืนทำต่อไปก็อาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายขึ้นได้ ก็จำเป็นที่จะต้อง พักเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ดำเนินการต่อไปเพื่อให้เกิดผลที่ดีออกมานะครับ King of Swords ราชาถือดาบในเรื่องของการเงินของชาววันเสาร์นะครับ ชาววันเสาร์ในเรื่องของการเงิน วันนี้ จะมีเงินเข้ามา ให้มีได้ใช้จ่ายนะครับแต่วันนี้ ไม่อาจที่จะใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายได้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงิน ด้วยความรอบคอบในการคิดจะใช้จะจ่ายต้องมีระบบระเบียบกัน สักเล็กน้อยนะครับในวันนี้จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะครับ Ten of Swords 10 ดาบ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์นะครับชาววันเสาร์คนโสดกับวันนี้ รักที่ยังไม่สมหวังนะครับหรือรักที่ยังไม่เกิดขึ้น และใจบางทีก็อาจจะนึกถึงรักอดีตครั้งหลังก่อนเก่านะครับที่สร้างความเจ็บปวดให้ ก็ยังไม่คิดที่จะหารักใหม่ในตอนนี้นะครับส่วนคนที่มีคู่ก็ระวัง ที่อาจจะเกิดปัญหาที่ทำให้ทะเลาะมีปากเสียงกันได้ ซึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งที่ตั้งใจและก็ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับ ก็ให้มีสติและคุยกันด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อความรักที่ดีๆ ในเรื่องสุขภาพก็ระวังอาจเกิดการเจ็บป่วยขึ้นได้เช่นกันนะครับและก็ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ จากของแหลมของมีคมที่อาจจะส่งผลให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บได้ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ 23 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 ดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดก็ได้อ่านครบทั้ง 7 วันเกิดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ